เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
สูญเสียการรับประสาทในการกิน และพี่จะกินอร่อยน้อยลง พี่น้องแตมพี่เคยรู้สึกไหมว่าพี่กินแม็กกี้อ่ะมันเหมือนกับว่าจากที่เคยเค็มอร่อยแต่กลายเป็นเค็มอร่อยน้อยกว่าเดิมพี่เคยรู้สึกไหม เออแล้วทำให้พี่ต้องเหยาะมากขึ้นเคยเป็นไหม นั่นไงนี่ไงที่จะบอกพวกเราคือถ้าพวกเราอยากคงความกินของอร่อยนะแล้วเรากินโอเวอร์หรือมากเกินไปนะคะพวกเราสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะไปทำลายเส้นประสาทพี่จากการที่น้ำตาลในเลือดสูงแล้วต่อไปความอร่อยพี่จะลดลง อ่านี่คือความจริงอย่างต่อมายังไม่จบแค่นั้น ตอนนี้สารภาพเถอะมีใครปวดเข่าไหมนะคะพี่ๆนั่นหมายถึงตอนนี้อยากให้พี่ๆค่ะก็คือสิ่งที่ต้องทำนะคะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงส่วนหนึ่งคือการคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ดีค่ะดังนั้นถ้าใครที่เจาะน้ำตาลปลายนิ้วเป็นเบาหวานหรือไปเจาะเลือดแล้วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบต้นๆยังโอเคนะแต่ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเราสองร้อยเนี่ยค่าเลขแบบนี้ต้องระวังแปลว่าภูมิคุ้มกันเราแย่คราวนี้คนที่เป็นโควิดแล้วนะพี่ๆอย่างคนทั่วไปที่เป็นคนที่ออกกำลังประจำเนี่ยนะยังเหนื่อยง่ายเลยดังนั้นพี่ๆอาจจะเหนื่อยง่ายนะแต่อย่าโทษโควิดนะคะพี่ๆช่วยกันเดินเยอะๆไหวบอเดินนะเพราะว่าการเดินจะทำให้ปอดพี่ๆขยายพอปอดขยายแล้วเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายฟื้นกลับมาเร็วขึ้นแล้วก็อย่างที่หมอดาวบอกไปว่าให้คุมเรื่องของอาหารเมื่อกี้พี่มาลัยแกที่ถามเรื่องโควิดแกเดินออกไปแล้วเดี๋ยวหมอค่อยพูดให้แกฟังทีเดียวเนาะในเรื่องของว่าที่แกไปทำเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงแต่เอาเป็นว่าถ้าวันนี้พี่ๆเคยเป็นโควิดแล้วหายจากโควิดแต่มันจะเหลือร่องรอยได้นะอืมดังนั้นถ้าพี่ๆเหนื่อยเหนื่อยง่ายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อ่ะอย่างน้อยเอาง่ายๆเลยหมอถามพี่พี่ห้าบวกห้าไปเท่าไหร่ อ่ะเห็นไหมพี่ยังตอบได้แต่ถ้าพี่ตอบไม่ได้เนี่ยคือพี่อ้องแล้วนึกออกไหมมันมันแย่แล้วแล้วพี่จะไปทำงานทำอะไรมันก็ลำบากนึกออกไหมพี่เออดังนั้นเนี่ยหมอเชื่อว่าพวกพี่ไม่อยากอ้องอ้องเออเออ น้ำเนี่ยมันต้องดื่มให้เพียงพอเพราะว่าถ้าดื่มไม่เพียงพอแล้วมันจะอ้อง นะอ่ะมาถึงตรงนี้เดี๋ยวนะตกลงว่ามีใครที่ไม่ชอบดื่มน้ำอีกไหมดื่มน้ำเปล่าขอหน่อย มีไหม มันมีเหตุผลหนึ่งที่คนไม่อยากดื่มน้ำเปล่าเพราะมันจืด อืม และมันก็ทำให้คนกลุ่มนี้ไปซื้ออะไรรู้ไหมซื้อโซดาซ่าๆคราวนี้นิดนึงนะน้ำอัดลมเนี่ยนอกจากมันอร่อยเนี่ยมันมีน้ำความหวานแล้วนะมันมีความซ่าโอเคอ่ะ อ๋อ นี่คือแบบนั่นหมดเลยเหรอ เป็นคนตาบอดทำหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ย Amazing มากๆเลย
คนตาดีเขาก็ต้องช่วยบางงานนะงานสีอะไรเงี้ย
เออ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 อืม
แต่ขึ้นรูป้
โอ แต่ว่ามันโอเคมากๆเลยนะเออ
ถักตอนนี้ก็ทำได้อยู่ เจาะเนี่ยเขาก็ทำได้
โห ที่ตั้งมือถืออันนี้คือ
ถ้า
อ๋อ แบบที่ให้เราไป โอเค
ใช่ใช่
อืม
ตาฟางนะตาบอดสนิทนะถ้าบอดสนิทก็จะทำได้บางงานแต่บางคนบอดสนิทเก่งเข้าเครื่องก็มี
อืม อื มอืมอืม อืม ขอขอบคุณคุณสุภกิจปัญญางามนะคะ ที่ให้หมอดาวมาบรรยายวันนี้ ก็รู้สึกดีมากเลย คนพิการทางสายตาก็เหมือนเราล่ะค่ะ เพียงแต่เขาต้องถนอมสงวนอวัยวะที่เหลืออยู่ ให้ได้ประโยชน์สูงสุด ดังนั้นวันนี้หมอดาวก็เลยเน้นบรรยาย ให้เขาเนี่ยรักษาสุขภาพที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด พวกเราล่ะคะ เป็นคนสุขภาพดีก็ต้องพยายามรักษาสุขภาพดี ให้ทุกอย่างครบถ้วนกระบวนความนะคะ ขอให้ทุกคนแข็งแรงรับปีใหม่ค่ะ